กองที่หกตรง วันยาหัด กองที่หกพร้อมที่จะแสดงแล้วค่ะ เอามือลง
เอาเริ่มมา เอาเอารวมด้วยช่วยกันได้ครับในในกองครับอ่าจะอยู่ที่เดิมอยู่ที่นั่ง
บ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
รักคุณปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดดบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี้แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
รักคุณปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดดบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี้แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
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 태양이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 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 어 어허 어허 아파트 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 어 어허 어허 Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 아파트
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this up into a club. Uh-huh, I'm talking drink, dance, smoke, drink, party all night. Come on. Come back, come back, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Just meet me at the.
Just meet me at the. Just meet me at the.
เยี่ยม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  ถ่ายไม่ทัน
กองที่หกแสดงจบแล้วค่ะ เอามือลง
อ้าวกลับที่ปรบมือดัง